สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้งานมิกเซอร์นะครับเป็นมิกเซอร์ของค่าย ALTO นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำกันในรุ่น AMX 140FX นะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเพิ่มในส่วนเนื้อหาที่ ขาดตกบกพร่องไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของมิกเซอร์รุ่นนี้ก็มีวางจำหน่ายกันมายาวนานแล้วนะครับซึ่งของผมก็มีจัดจำหน่ายนะครับซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีจำนวนจำกัดนะครับมีมาไม่เยอะนะครับเพราะว่ามิกเซอร์ของ ALTO นี่ก็ขาดตลาดไปตั้งแต่ปลายปี 2565 แล้วนะครับซึ่งปี 66 ก็ยังไม่มีของนะครับค่อนข้างที่จะหาของยากพอสมควรนะครับในส่วนของมิกเซอร์ ALTO AMX 140FX รุ่นนี้นะครับก็จะให้อะแดปเตอร์มาเป็นแบบหม้อแปลงนะครับปลั๊กไฟเป็นแบบหม้อแปลงนะครับในส่วนของปีก rack ก็จะมีมาให้นะครับมีมาให้นะครับในส่วนของไฟ Phantom Power จะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะ insert รูปขึ้นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเครื่องนะครับว่าแตกต่างกับรุ่นก่อนไหมนะครับรุ่นน้องของเขาไหมนะครับมีอะไรที่แตกต่างตรงไหนไหมมีอะไรเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเครื่องเจ้า ALTO AMX 140FX นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ของก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรุ่น AMX 100FX นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของเขานะครับใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็จะจัดวางตำแหน่งอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนที่เป็นภาค Output นะครับของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นออก Output ได้ทั้ง XLR นะครับแล้วก็ TS นะครับ TS Phone นะครับตรงนี้นะครับแบบ Unbalance นะครับ ความดังเท่ากันนะครับอยู่ที่บวก 22 dBu นะครับบวก 22 dBu เท่ากันเลยนะครับ ทีแรกผมนึกว่า XLR จะแรงกว่านะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาจะผลิตความดังที่เท่ากันนะครับบวก 22 dBu เท่ากันนะครับ มาดูในส่วนของภาค EQ นะครับ EQ นะครับก็จะมี High Mid Low นะครับในส่วนของ High Mid Low นะครับ มาดูตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะครับก็จะเป็น High Shelf นะครับ Mid Bell นะครับแล้วก็ Low Shelf นะครับ ไอ้ที่ High Shelf นะ High Shelf มัน shelf แบบไหน shelf ก็จะเป็น shelf แบบนี้นะครับ นี่นะครับ shelf มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้า bell มันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้า bell มันจะเป็นรูปภูเขานะครับ แล้วก็เสียง low นะครับเสียง low ก็จะเป็น shelf เหมือนกัน shelf ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสียง low มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอาจจะวาดไม่สวยนะครับ ในส่วนของ low cut นะครับ low cut เขาจะ cut อยู่ที่ 75 เฮิรตซ์นะครับ 18 dB ต่อ octave นะครับการ boost เสียงแหลมนะครับจะ เพิ่มลดได้ 15 dB นะครับ boost ที่ 12K นะครับ 12K นะครับ ในส่วนของเสียง mid นะครับ เสียง mid เสียงกลางนะครับ ก็บวกลบได้ 12 dB นะครับ boost cut อยู่ที่ 25K นะครับ 25,000 เฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของ low shelf นะครับ เสียง low เสียงเบสนั่นเองนะครับ ก็บวกลบได้ 15 dB นะครับ ที่ boost ที่ 80 เฮิรตซ์นะครับ boost ที่ 80 เฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของ low cut ก็พูดไปแล้วนะครับ 75 เฮิรตซ์ที่ 18 dB ต่อ octave นะครับ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลนะครับ ถ้าติด rack เข้าไปอยู่ที่ 3.6 กิโลนะครับ ถ้าติดปีก rack นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมสำหรับเอาไว้ซ่อมนะครับ ถ้าใครดูเป็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น preset ของเอฟเฟกเบอร์ 1 เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 16 นะครับเขาก็จะอธิบายมาให้นะครับ แล้วก็ว่างๆก็ลองไปแปลใน Google ดูนะครับ เราจะได้เข้าใจความหมายนะครับ แล้วก็เราจะได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละงานนั้นๆนะครับ ถ้าเราเล่นเพลงสตริงเราควรจะใช้เอฟเฟกแบบไหนนะครับ ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ โอเคก็ในคู่มือคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ คู่มือก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ที่หน้าเครื่องนะครับ ในส่วนของช่อง Input นะครับ ก็จะมี Input ที่เป็น XLR นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 ช่องนะครับ ตรงนี้ด้วยครับเป็น5นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ 5 ช่องนะครับ ในส่วน Output ที่เป็นunbalance นะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 8 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ ไม่ใช่ Input นะครับ ตรงนี้จะเป็น Insert นะครับ Insert ก็เอาไว้ Insert EQ ได้นะครับ Insert EQ Insert Effect นะครับ Insert Compressor Insert Gate นะครับ ตรงนี้ Insert เข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ Jack Line Level นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ Line Level นะครับ ตรงนี้จะเป็น Line Level นะครับ ตรงนี้ดูตามปลายปากกานะครับ ตรงนี้เอาไว้เสียบกีตาร์นะครับ ถ้าเสียบกีตาร์ เสียบคีย์บอร์ด เสียบกลองไฟฟ้านะครับ เสียบรูนี้นะครับสี่รูนี้ครับ รู insert เสียบไม่ได้นะครับ insert เอาไว้เสียบสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับ เอฟเฟกพวกนี้นะครับ EQ insert EQ เข้ามาได้นะครับ cut เสียงไมค์ไม่ให้มันหอนนะครับ หรือเราจะ boost ให้มันใสๆนะครับให้มันแตกต่างจากภาค EQ ที่ติดมากับตัวเครื่องนี้ก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้เราเสียงเพราะนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ cut ย่านความถี่ที่ทำให้เกิด feedback หรือว่าไมค์หอนนั่นเองครับ ช่วยได้นะครับ ลอง insert เข้ามาดูนะครับ ในส่วนแจ็คที่เป็นตรงนี้นะครับ LR นะครับที่มาจากโทรศัพท์นะครับ ก็เอามาเสียบตรงนี้ได้นะครับ คีย์บอร์ดก็มาเสียบตรงนี้ได้นะครับ2รูนี้นะครับ เป็น line level นะครับ โอเค ถัดมานะครับล่างถัดมานะครับ ตัวนี้ trim นะครับ trim ก็จะแปลว่า gain นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการชดเชยความดังนะครับ ชดเชยความดังนะครับ ในกรณีที่สัญญาณเรามาไม่ครบตรงนี้ก็ได้กล่าวไปคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี trim นะครับ ในส่วนช่องนี้จะไม่มีนะครับ ช่อง 78นะครับ จะไม่มี trim ให้นะครับ ช่อง56 มี trim ให้นะครับ แต่เป็น trim ของ ช่อง XLR ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนสวิตช์รูปวงรีตรงนี้นะก็จะเป็น low cut นะครับที่ 75 เฮิรตซ์นะครับ 18 dB ต่อ octave นะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาคสีชมพูนะครับกรอบพื้นหลังสีชมพูนะครับ ลูกบิดสีกรมท่านะครับ พื้นหลัง background สีชมพูนี้นะครับ ก็จะเป็นภาค EQ นะครับทำให้จดจำได้ง่ายนะครับ มาดูในส่วนของภาค background ที่เป็นสีเทานี้นะครับ สีเทาๆออกครีมๆนี้นะครับ ก็จะเป็น aux นะครับ aux 1กับ aux 2นะครับ มี2 aux นะครับ ออกได้2 aux นะครับ aux ที่เป็นสีแดงนะจะเป็นเอฟเฟกนะครับหมุนดูนะครับ check one T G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  นะครับ สีแดงนะครับจะถูกกำหนดให้เป็นเอฟเฟกนะครับ สีขาวจะเป็น aux monitor นะครับแบบ PEQ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น post fader นะครับ ตัวนี้ก็ pre fader นะครับ โอเค pre fader กับ post fader นะครับ สีแดงเป็น post fader สีขาวเป็น pre fader นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถัดมานะครับ ในส่วนพื้นหลัง background นะครับของลูกบิดนะครับที่เป็นสี น้ำเงินนะครับ หรือว่าสีกรมท่านี้นะครับ 2 อันนี้นะครับ ด้านบนนะก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับ อันด้านล่างก็จะเป็นลูกบิดเลเวลนะครับ ลูกบิดเลเวลนะครับ ในคลิปนี้นะครับจริงๆนะผมแนะนำถ้าเอาไปใช้ในงาน PA นะฮะตั้งไว้ที่ 0 dB อย่างนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผม ใช้อัดนะครับ อัดเข้า Audio Interface นะครับ ผมก็อยากได้ความดังที่ ในเกณฑ์ที่ผมกำหนดไว้ที่เหมาะสมนะครับ ผมก็ทำการเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ชดเชยนะ ผมจะได้พูดห่างจากไมค์ได้มากขึ้นนะครับ ห่างจากไมค์ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง pan นะครับ pan ซ้าย เสียงก็จะไปดังฝั่งข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ pan ไปฝั่งด้านขวานะครับ เสียงก็จะไปดังทางด้านขวาเพียงด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเท่ากับว่าตัวนี้จะมีกี่สไลด์เอ่ย1 2 3 4 5 6นะครับ เท่ากับจริงๆเล่นได้6สไลด์นะครับ6สไลด์นะครับ6สไลด์นะครับ ถ้าเอาไปใช้ในงาน folk song ก็ยังพอได้นะครับ รุ่นนี้ยังพอได้นะครับ ใช้ไมค์2อันนะครับ ใช้ไมค์2กีตาร์1นะครับตรงกลองก็เข้านี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับภาค pre ไมค์ที่ท่านได้ยินตอนนี้นะก็เป็นเสียงนี่แหละที่ผมบันทึกเข้ามานะครับ มาดูตรงด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2 track in out นะครับ ตรงนี้ ก็ เอาไว้เสียบ CD นะครับ หรือบันทึกเสียงไปยังคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ตำแหน่งลูกบิดนะครับ ลูกบิดที่เป็นสีแดง 2 อันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกบิด ที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงนะครับ เพิ่ม volume เพิ่มความดังของเอฟเฟกนะครับ เพิ่มความดังของเอฟเฟกนะครับ สีแดง 2 อันนี้นะครับ ซึ่งจะมาเชื่อมโยงกับออก2นะครับที่เป็น สีแดงนี้นะครับ ที่ว่าปล่อยเอฟเฟกมานะครับ ที่ใช้เอฟเฟกในเครื่องนะครับ ต่อมานะครับลูกบิดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ที่ปลายปากกาผมนะครับ จะเขียนว่า phone ทับ control room นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใช้กับ หูฟังนะครับ ตรงนี้เพิ่มความดังหูฟังกับ ตู้ลำโพงสเตอริโอนะครับ ตรงนี้ 2 อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ 2 TK in นะครับ Max นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำหน้าที่เพิ่ม volume กับตรงนี้นะครับ in out ตรงนี้นะครับ in out ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ที่เชื่อมโยงตัวนี้เข้ามาในระบบ PA นะครับ ถ้าตัวบนนะก็จะมาออกรูนี้นะครับ เชื่อมโยงกับตู้ลำโพง Control Room นะครับ ตรงนี้ตู้PA นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงถัดมานะ ก็จะเป็นไฟ VU meter นะฮะระดับความดังนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาสวิตช์ตรงนี้ไฟตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า PRW นะครับ PWR นะก็จะเป็นไฟ power นะครับ ในส่วนไฟที่เป็นเขียนว่า PH นี่ก็จะเป็นไฟ phantom นะครับ 48 โวลต์นะครับ ในส่วนการเปิดไฟ phantom ก็จะอยู่ตรงทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูที่นิ้วชี้ผมก็ได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆกับสวิตช์เปิดปิดนะครับ มันจะมีสวิตช์48 โวลต์อยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนวงกลมๆปุ่ม dial ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม main master ของ master level นะครับ ก็คือปุ่ม main ของ mix นั่นเองนะครับ ซึ่งแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 0 dB นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นลูกบิดด้านขวา 2 อันมีตัวเลขล้อมรอบนี้นะก็จะเป็นลูกบิดของเอฟเฟกนะครับ 2 อันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น DFX mute นะครับ ก็แปลว่า Digital Effect Mute นะครับ ก็แปลว่าเปิดปิด Effect นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดปิด Effect นะครับ โอเค มีตรงไหนอีกไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น foot switch เอาไว้เหยียบเปลี่ยน DSP foot switch นะครับ DSP foot switch ก็เปิดปิด เปิดปิดเอาไว้เหยียบเปิดปิดนะครับไปเหยียบเปิดปิดสวิตช์เอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับเหลือรูนี้นะครับ aux send aux send ก็เป็น aux นะครับ aux 1 aux 2ตามตัวเลยนะครับ aux 1 aux 2นะครับ ตรงนี้ก็เป็น aux return 1 2นะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เพิ่มมาก็จะเพิ่มในส่วนของ Jack XLR นะครับที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็ aux return นะครับ แล้วก็ในส่วนของ insert นะครับที่แตกต่างจากรุ่นน้องของเขานะครับ insert นะครับ สามารถ insert effect เข้าไปได้ insert EQ เข้าไปได้ insert compressor เข้าไปได้ insert digital gate เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ insert gate เข้าไปได้นะครับ ก็ insert แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ตรงนี้มี return ให้สองช่องนะครับ return 1 กับ return 2 นะครับ เป็นแบบ mono ก็ได้ เป็นแบบสเตอริโอก็ได้นะครับ aux ก็มี 1 2 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถน่าจะเหมาะนะครับ เหมาะที่กับผู้เอาไปใช้งานกลางแจ้งนะครับ เป็นในกรณีที่จะเป็นงาน folk song นะครับ น่าจะเหมาะเพราะว่ามี2 aux นะครับ aux 1ให้นักร้อง aux 2ให้นักดนตรีนะครับ ผมก็หวังว่านะครับ มิกเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ หรือสำหรับ ท่านใดที่มีมิกเซอร์อยู่รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เข้าใจรายละเอียดก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยไขข้อสงสัยในบางอย่างให้แก่ท่านผู้ชมได้ นะครับไมค์ที่ใช้ตอนนี้นะก็จะใช้เป็นไมค์ Shure SM58 นะครับ Shure SM58 นะครับ ถ้า volume ที่ใช้จริงๆนะครับ ใช้อยู่ประมาณ0เลเวลนะครับ ในส่วนของการ boost นะครับ ถ้า boost จริงๆ ก็อยู่ประมาณ check one two อันนี้พูดชิดไมค์นะครับ check one two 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 อ่ะ trim ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตำแหน่งบ่าย3นะครับที่ check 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 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมขอเพิ่มสุดนะครับ อ่ะ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยครับ หากใครสนใจก็ทักเข้ามาทาง ID Line นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 0811461136 นะครับ ร้าน 9AIR AUDIO นะครับ เปิดทำการ9นาฬิกาถึง 18นาฬิกานะครับ หรือถ้าใครจะเข้ามารับที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ครับท้ายที่สุดนี้ผมก็ฝากมิกเซอร์ตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับมิกเซอร์ ALTO AMX 140 FX นะครับ ซึ่งเป็นมิกเซอร์ของ ALTO นะครับเอฟเฟกนี่หวานเจี๊ยบแน่นอนครับ ถูกใจแน่นอนนะครับเอฟเฟกตัวนี้ไม่ต้องไปต่อเอฟเฟกนอกก็ได้นะครับ ก็คุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ออกงานรับงานได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ร้าน 9AIR AUDIO ตั้งอยู่ซอยอ่อนนุช 90 หน้าโรงพยาบาลสิรินธร แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ ID 0811461136 หรือโทรติดต่อสอบถามที่ 0811461136 ร้านเครื่องเสียงที่ให้ความรู้กับลูกค้าอย่างมากมาย ต้องร้าน 9AIR AUDIO ขอบพระคุณค่ะ